สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการ เปลี่ยนสายกีตาร์แล้วก็ รีวิว สายอันนี้นะฮะที่เคย unbox ไปเมื่อคลิปก่อน แล้วก็ อันนี้ฮะ น้ำยา Dr.Duck นะครับ เดี๋ยวจะเอามาลอง ลงที่ fret กีตาร์ fingerboard นะ ส่วนนี้ เป็นเบอร์ เป็นสายเบอร์ เก้าถึง สี่สิบนะ ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะสายหก สี่สิบ เคยเห็นแต่สี่สิบสองนี้ โอเค วันนี้ที่กีตาร์ที่เอามารีวิวนะ เป็น Gusta นะ จี ที แอล มั้งศูนย์หนึ่งเนี่ย เป็นของเพื่อน ซื้อต่อมานะครับ สายมันเก่ามาก เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนนะ เฟดก็ หมองๆนะครับ เราจะใช้ วีนอนอีกแล้ว วีนอนนี่มือดำนะทุกคน ใช้เสร็จก็ อันนี้ด้วย แล้วก็ โอเค เดี๋ยวผมจะ ถอด สายตัวนี้ออก สายเก่าทิ้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ ให้ดูตอน ตอนเอา น้ำยาลง เจ๊จ้า กลับมาแล้ว นี่ถอดสายเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เช็ดฟงเช็ดฝุ่นที่อยู่ตาม ข้างใต้เนี่ยตรงนี้ละ แล้วก็ตรงหัวมันนะเช็ดออกให้หมดนะครับ เห็นว่า fingerboard เนี่ยจะมีแบบ คราบดำๆดำๆอย่างนี้ เนี่ยเนี่ย ดำๆอย่างนี้นะฮะ จะดูว่าไอ้น้ำยา Dr.Duck เนี่ย มันจะ ล้างออกหรือเปล่า เขาบอกว่ามันหล่อลื่นร่อง nut ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาหยอดใส่ตรงนี้ ตรง nut นี่ฮะตรงนี้ แล้วก็ แถวนี้แถวนี้ ก็แถมตรงนี้แล้วนะ จะได้ไหลลื่น โอเค เดี๋ยวลองมา ผมจะ หยอดเนี่ย ใส่ใส่ผ้านะครับนี่ผ้านี้ นี่เวลาเปิดนะมันจะเป็นนี้เห็นมันจะพุ่งออกมาหน่อยนึง เราก็หยอดออก นี่ประมาณนี้ อีกหน่อยก็ได้โอ้ยเยอะไปประมาณนี้ครับ โอเคแล้วก็ ลูบลูบบน fingerboard เลย มันจะออกแบบ น้ำมันน้ำมันหน่อย เพิ่มความชุ่มชื้นนะ นี่กับกีตาร์ ของเรา โอเค จากนั้นเราก็ลงวีนอนเพื่อขัด fret นิดนึงนะฮะ ประมาณนี้ นี่ เป็นการปาดวีนอนที่แย่มากฮะ ทุกคนควรจะ ให้ช่างทำอ่ะ โอเค รอแป๊บ เรารอวีนอนเขาทำปฏิกิริยาก่อนนะ เดี๋ยวผมจะใช้ผ้าเดิมเนี่ย ไปหล่อลื่นตรงพวก saddle กับ nut นะครับ เช็ดเลยตรงนี้ ตรงนี้ฮะนี่ ลงไป ไม่ต้องกลัวว่าน้ำยานี้จะเป็นสนิมนะฮะ เพราะว่า เขาบอกมาว่า มันไม่เกิดอะไรออกซิเดชันนะครับ แล้วก็ตรง nut นะครับ เช็ด เช็ด fret นะมันจะ ต่ออีกนิดนึงนะฮะ อันเช็ดวีนอนออกต้องระวัง fingerboard นะฮะมันมันมีคราบดำๆด้วย คราบที่มันทำปฏิกิริยากับ fret ของเรานะ เช็ดออกให้หมด มันจะดำ อะไรนะเนี่ย มันเป็นดำๆอย่างเงี้ย ต้องเช็ดออกให้หมด เวลาเล่นมันเปื้อนนิ้วเรา เปลี่ยนที่ผ้าให้มัน สะอาดไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เรียบร้อย มันจะออก ดำๆหน่อยนะ ดูจากหัวได้ หัวจะขาวกว่า นี่บอลนี่ดำปี คือวีนอนมันทำปฏิกิริยากับเฟสเราอะ ผมจะลองเอาไอ้น้ำยาเมื่อกี้ล้างออกนะครับ ไม่รู้จะออกไหมด้วย แล้วก็ผมขี้เกียจนะ ก็เลย อย่างนี้แหละ ไม่ให้มันแบบ เป็นเขียวๆหยาบๆก็พอแล้ว นี้มันก็พอ พอเงาอยู่นิดนึง โอ้โห ดูดิ ดีขึ้นเยอะ มันดูไม่ดำแล้วนะฮะ ดูแบบ สวยงาม ปิกอัพก็โดน โดนลูกหลงไปด้วยนะ เดี๋ยวผมจะมาลองใส่สายกันนะครับ ขอเวลาไปใส่สายก่อน สักครู่ เดี๋ยวกลับมาครับ ขณะเปลี่ยนสายนะครับ ตอนนี้ผมดึง ดึงสุดแล้วนะฮะ เนี่ย มันได้แค่ แค่นี้เองนะฮะ มันยาวแค่นี้นะครับ ของสายหก สายหนึ่งนี่ไม่รู้จะถึงโน่นหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ นี่ก็คือความยาวของสายห้านะครับ นี่ผมลองหักแหละ ไปประมาณถึงสายสอง คือ สายหกเนี่ยเบาไหวนะฮะ เบาไหวจริงๆ คือถ้าใช้ใครใช้กีตาร์หัวกลับเรียบร้อย หมด หมด อดสิทธิ์ หมดสิทธิ์ใช้ ใช้สายยี่ห้อนี้ฮะ มัน มันไปไม่ถึง โอเค เดี๋ยวไปเรื่อยๆฮะ โอเค ดึงสุดแล้วฮะ สายหนึ่งประมาณนี้ นี่ เลย เลยหัวไปนิด สายที่เหลือก็อย่างเงี้ย เหลือประมาณ เนี่ย เนี่ยเนี่ย ถือว่า ประหยัดใช้ได้เลยนะครับ สายยี่ห้อนี้ เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงกัน โอเค ใส่สายเรียบร้อยครับ ตอนนี้เรามาลอง ลองเสียง ดีดเปล่าๆกันแล้วกัน จะเป็นไง ลองใส่ เสียงคลีนนะฮะ ลอง เร่งแอม ลองเสียงแตกดูนะฮะ ลอง tapping ดูนะครับ tapping กันใหญ่นะ ลองสไลด์ดู โอเคครับสำหรับการ เปลี่ยนสายอันนี้ สรุปคือ ดีครับ แต่ว่า ให้สายน้อยมาหน่อยสำหรับคนที่จะ แบบเอาไว้ต่อสายนี่ คงยากนะ ก็แนะนำว่าให้ซื้อหลายๆชุดไปเลยเพราะว่ามันชุดละ ยี่สิบเก้ามั้ง ยี่สิบเก้าสามสิบบาทแค่นี้ไม่เกินสามสิบบาท ก็สั่งมาทีละ สิบยี่สิบชุดก็แล้วแต่ ถ้าใครชอบแรงตึงเนี่ย มันก็ ตึงนะฮะประมาณ เบอร์เก้าแหละ ถ้าดอก E flat ก็น่าจะย้วยอยู่ อันนี้พอดีมือละ ส่วน feeling มันก็ โอเคนะใช้ได้นะ โอเคเลย ส่วน น้ำยา Dr.Duck นะฮะสรุปคือ ดีครับ ใช้แบบ เมื่อวันก่อนผมเปลี่ยนกีตาร์อีกตัวนึง แล้วลืมเช็ดตัวเนี้ย มือเนี่ยดำปี นี้เลย แต่ไม่รู้ ว่าตัวนั้นมันเป็นเพราะเพราะว่ามันเป็น โรสวูดด้วยหรือเปล่า ตัวนี้เป็นเมเปิลเนี่ย มันก็เลยไม่ค่อยมีดำๆ ตัวนี้ดีครับ หาซื้อได้ครับ แบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด โอเค สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวสองตัวนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ผม พูดไม่ค่อยเก่งอะ เดี๋ยวจะพัฒนาการพูดให้ดีขึ้นนะครับ เรื่องการตัดตรงตัดต่อ การเรียงลำดับคอนเทนต์ การ เรียงอะไรอย่างเงี้ย ผมเพิ่งเริ่มทำอ่ะ ก็เลยติดติดขัดหน่อย เพราะว่าจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะ ฝากติดตามด้วยครับ ถ้ามีอะไรอีกเดี๋ยวผมลงคลิป ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย โอเค สวัสดีครับ วันนี้ เป็นวันที่เพิ่งเปลี่ยนสายไป เปลี่ยนสาย ยี่สิบเก้าบาท มันขาดแล้วครับ ผมดันสาย ช่องเนี่ย ยี่สิบ ขาดเลย เรียบร้อย ก็ใครจะซื้อก็พิจารณาเอานะครับ ครับ